สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูระบบตัวเลขฐาน 12 กันนะคะ ในระบบตัวเลขฐาน 12 นะคะ จะใช้เลขโดดทั้งหมด 12 ตัว แต่เรามีตัวเลขโดดเพียงแค่ 10 ตัวเท่านั้นเอง นั่นก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 นะคะ เราจึงต้องเพิ่มสัญลักษณ์แทนเลขโดดอีก 2 ตัว นั่นก็คือ a กับ b นะคะ โดยที่จะให้ a เนี่ยแทนตัวเลขคือ 10 b แทน 11 นะคะ แล้วก็ค่าประจำหลักจะอยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น 12 ทั้งหมดเลยนะคะ ดังตารางข้างล่างนี้ หลักที่ 1 ค่าประจำหลักก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ในหลักที่ 2 ค่าประจำหลักก็จะเป็น 12 ยกกำลัง 1 หลักที่ 3 ค่าประจำหลักก็จะเป็น 12 ยกกำลัง 2 นะคะ ก็เป็นเหมือน เลขฐานที่เราเรียนผ่านๆมาเลยนะคะ การเขียนตัวเลขแทนจำนวนในระบบตัวเลขฐาน 12 นะคะ อย่างเช่น 4a 0 b 3 ฐาน 12 นะคะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้ 4 คูณด้วย 12 ยกกำลังอะไรก็นับนะคะ 1 1 2 3 4 5 มี 4 อยู่ในหลักที่ 5 ใช่ไหมคะ ค่าประจำหลักของหลักที่ 5 คือ 12 ยกกำลัง 4 เพราะฉะนั้น 4 คูณด้วย 12 ยกกำลัง 4 นะคะ แล้วก็บวก ตัดไปนะคะ a คูณด้วย 12 ยกกำลัง 3 บวกด้วย 0 คูณด้วย 12 ยกกำลัง 2 บวกด้วย b คูณด้วย 12 ยกกำลัง 1 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 3 คูณด้วย 1 นะคะ เราจะเห็นว่านะคะ 3 อยู่ในหลักที่ 1 3 จะมีค่าเป็น 3 คูณด้วย 1 b อยู่ในหลักที่ 2 b มีค่าเป็น b คูณ 12 ยกกำลัง 1 นะคะ หรือเราจะแทนค่าไปเลยก็ได้ค่ะ ก็คือ 11 คูณ 12 ยกกำลัง 1 ถัดไปนะคะ 0 อยู่ในหลักที่ 3 0 มีค่าเป็น 0 คูณ 12 ยกกำลัง 2 a อยู่ในหลักที่ 4 นะคะ a มีค่าคือ a คูณ 12 ยกกำลัง 3 หรือเท่ากับ 10 คูณ 12 ยกกำลัง 3 นะคะ ถัดไปนะคะ 4 อยู่ในหลักที่ 5 4 มีค่าเป็น 4 คูณ 12 ยกกำลัง 4 นะคะ อันนี้เราจะแสดงค่าของเลขโดดที่เราหามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ 4a 0 b 3 ฐาน 12 นะคะ เราเขียนเลขโดดก่อน 4a 0 b 3 นะคะ ค่าประจำหลักของ 4 คือ 12 ยกกำลัง 4 12 ยกกำลัง 3 12 ยกกำลัง 2 12 ยกกำลัง 1 แล้วก็ 12 ยกกำลัง 0 หรือมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ค่าของเลขโดดก็จะได้เป็น 3 คูณ 1 b คูณ 12 ยกกำลัง 1 0 คูณ 12 ยกกำลัง 2 a คูณ 12 ยกกำลัง 3 และ 4 คูณ 12 ยกกำลัง 4 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากค่าของเลขโดดนะคะ ซึ่งจะเป็นค่าที่อยู่ในระบบฐาน 10 นะคะ ก็คือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปกระจายนะคะ จากนั้นหาค่าในรูปกระจายเนี่ย เราจะได้ค่าที่อยู่ในระบบตัวเลขฐาน 10 นะคะ เราลองมาหาค่าในจำนวนนี้กัน จากที่เขียนได้นะคะ 4 a 0 b 3 ฐาน 12 นะคะ เท่ากับก็เขียนให้อยู่ในรูปกระจายนะคะ จะได้เป็น 4 คูณ 12 ยกกำลัง 4 บวกด้วย a คูณ 12 ยกกำลัง 3 บวกด้วย 0 คูณ 12 ยกกำลัง 2 บวกด้วย b คูณ 12 ยกกำลัง 1 แล้วก็บวกด้วย 3 คูณ 1 นะคะ แทนค่าเลยค่ะ 4 คูณ 12 ยกกำลัง 4 แทน a เป็น 10 นะคะ จะได้เป็น 10 คูณ 12 ยกกำลัง 3 บวกด้วย 0 บวกด้วย 11 คูณ 12 ยกกำลัง 1 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 3 อันนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขคำนวณได้เลยนะคะ ในที่นี้นะคะ ครูคำนวณได้ 100,359 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบในระบบฐาน 10 นะคะ ถัดไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 จงเขียน A 90 BB ฐาน 12 นะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปกระจายก่อนนะคะ จะได้เป็น A คูณ 12 ยกกำลังอะไรก็นับ 1 2 3 4 5 12 ยกกำลัง 4 บวกด้วย 9 คูณ 12 ยกกำลัง 3 บวกด้วย 0 คูณ 12 ยกกำลัง 2 นะคะ บวกด้วย b คูณ 12 ยกกำลัง 1 แล้วก็บวกด้วย b คูณ 1 นะคะ จากนั้นนะคะก็แทน a เป็น 10 ได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น 10 คูณ 12 ยกกำลัง 4 บวกด้วย 9 คูณ 12 ยกกำลัง 3 บวกด้วย 0 บวกด้วยแทน b เป็น 11 นะคะ จะได้เป็น 11 คูณ 12 ยกกำลัง 1 แล้วก็บวกด้วย 11 คูณ 1 นะคะ จากนั้นก็คำนวณค่ะ ได้เป็น 203,360 บวก 15,000 552 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 132 บวกด้วย 11 นะคะ มีค่าเท่ากับ 223,055 นะคะ อันนี้เราก็จะได้ A 90 BB ฐาน 12 นะคะ เขียนให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน 10 แล้วนะคะ ลองมาดูตัวอย่างถัดไป A 8 B 763 ฐาน 12 นะคะ เขียนให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน 10 จะได้เป็น A คูณ 12 ยกกำลัง อันนี้ก็นับนะคะ นับหลัก 1 2 3 4 5 6 A อยู่ในหลักที่ 6 ค่าประจำหลักคือ 12 ยกกำลัง 5 บวกด้วย 8 คูณ 12 ยกกำลัง 4 บวกด้วย b คูณ 12 ยกกำลัง 3 บวกด้วย 7 คูณ 12 ยกกำลัง 2 นะคะ บวกด้วย 6 คูณ 12 ยกกำลัง 1 และบวกด้วย 3 คูณ 1 นะคะ จากนั้นแทนค่า a มีเท่ากับ 10 ค่ะ 10 คูณ 12 ยกกำลัง 5 บวกด้วย 8 คูณ 12 ยกกำลัง 4 บวกด้วย แทนค่า b เป็น 11 ค่ะ 11 คูณ 12 ยกกำลัง 3 บวกด้วย 7 คูณ 12 ยกกำลัง 2 แล้วก็บวกด้วย 6 คูณ 12 บวกด้วย 3 คูณ 1 นะคะ จากนั้นก็คำนวณหาคำตอบได้เป็น 2,488,320 บวก 165,888 บวก 19,008 บวกด้วย 1,008 บวกด้วย 72 แล้วก็บวกด้วย 3 นะคะ ในขั้นตอนการคำนวณนะคะ นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยหาคำตอบได้เลยนะคะคำนวณหาคำตอบได้เป็น 2,674,299 นะคะ เราก็จะได้ A8B 763 ฐาน 12 ในเขียนในรูปตัวเลขฐาน 10 แล้วนะคะถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ เราจะมาลองเขียนตัวเลขฐาน 10 เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นฐาน 12 บ้างนะคะ ก็ทำคล้ายๆกับฐาน 2 ฐาน 5 เลยนะคะ ก็คือนำ 3,275 นะคะ หารด้วยฐานนั้นๆนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนฐานเป็นอะไร แล้วก็หารด้วยจำนวนนั้นในที่นี้นะคะ คุณต้องการเป็นฐาน 12 ก็ต้องหารด้วย 12 นะคะ จากนั้นก็ตั้งหารเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เขียนเศษข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ 3,275 หารด้วย 12 นะคะ 12 2 24 24 ลบกัน เหลือ 8 12 7 แล้วก็ 12 2 นะคะ ได้เศษคือ 11 นะคะ หรือว่าเราจะต้องเขียน b นะคะ ก็คือ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 11 นะคะ ในฐาน 2 นี้เราจะไม่เขียนว่า 11 เราจะให้แทนว่า b นะคะ ถัดไป 12 2 24 แล้วก็ 12 2 24 นะคะ เหลือเศษ 8 12 1 12 นะคะ เหลือเศษคือ 10 นะคะ เราจะแทนเป็น a ก็คือเนี่ย 10 มีค่าเท่ากับ a นะคะ ดังนั้นเราจะได้เลขฐาน 12 ออกมาแล้วนะคะ วิธีการเขียนก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะเขียนจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน ก็เริ่มตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็ถัดขึ้นไปด้านบน มีค่าเท่ากับ 1a 8 b นะคะ แล้วก็ห้อย 12 ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเลขฐาน 12 ตัวอย่างถัดไป อันนี้ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ 23,517 หารด้วย 12 นะคะ นักเรียนก็ต้องหารสั้นปกติเลยค่ะ 12 12 1 12 9 5 แล้วก็ 9 นะคะ เศษ 9 ถัดไปค่ะ 12 เหมือนเดิม 12 1 12 6 12 3 นะคะ เหลือเศษคือเศษ 3 12 1 12 เหลือเศษ 4 12 3 36 เหลือเศษ 7 นะคะ ก็หารต่อ 12 1 เหลือเศษ 1 ดังนั้นนะคะ 23,517 เขียนให้อยู่ในเลขฐาน 2 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่เริ่มนะคะ ก็เป็น 1 1 7 3 9 ฐาน 12 นะคะ เราต้องเขียนห้อย 12 ไว้ด้านล่างนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนลองไปทำดูแบบฝึกหัดที่ 21 นะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อใหญ่นะคะ ข้อที่ 1 ก็ให้เปลี่ยน จากฐาน 12 เนี่ยให้เป็นในระบบตัวเลขฐาน 10 ในข้อที่ 2 นะคะ ก็เปลี่ยนฐาน 12 ฐาน 10 เนี่ยให้เป็นฐาน 12 นะคะ วันนี้เรียบร้อยนะคะ